สนุกมากเลยนะ
อะไรคะ
พ่อคะ
ไป ไม่มีลูก
พาลูกมาหาถึงที่นี่คงไม่พ้นเรื่องเงินเลยสิท่า
วันนี้เป็นวันเกิดคุณ ลูกอยากซื้อเค้กให้คุณอ่ะ
ขอบใจมากนะลูก พ่อดีใจมากเลยอะลูก เงินค่าเลี้ยงดูลูกเดือนนี้ผมยังไม่ได้โอนให้อะ เดี๋ยวผมให้เงินสดแทนแล้วกันเนาะ
คุณจะให้มันทำไมคุณอยากกับมันไปแล้วนะ
ผมไม่ได้ให้เขา ผมให้ลูกของผม คุณไม่มีสิทธิ์มาห้าม
เมเมคะเรากลับกันเถอะลูก
พ่อคะเอาไว้ว่างๆมาหาหนูบ้างนะคะหนูคิดถึงพ่อ
ค่ะลูก ไว้ว่างๆพ่อจะแวะเข้าไปหานะ
ไป
ผมรู้ว่าคุณไม่พอใจอ่ะ แต่วันนี้วันเกิดผมอ่ะลูกแค่ซื้อเค้กมาให้ผมเอง คุณอย่าโกรธผมเลยนะ
ถ้าคุณอยากให้ฉันหายโกรธคุณก็ต้องพาฉันไปช้อปปิ้ง ฉันอยากได้กระเป๋าใบใหม่ฉันอยากได้น้ำหอมคอลเลคชันใหม่
อืมโอเค
ฉันรักคุณที่สุดเลย
จ้ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของสาขาย่อยที่เรามีทั้งหมดนะครับพี่โค้ด เงินหมุนเวียนในบริษัทสาขาใหญ่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทนะครับพี่
ขอโทษนะฉันไม่รู้ว่าคุณคุยงานอยู่อ่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
เป็นไงนะ ไม่เจอตั้งนาน นากับน้องเมย์สบายดีไหม
ฉันกับลูกสบายดีค่ะ
เสนอหน้ามาถึงบริษัท คงจะมาขอเงินละสิท่า
คุณมาหาผมถึงบริษัทอ่ะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ลูกอยากเรียนพิเศษน่ะ ฉันก็เลยจะมาปรึกษาคุณ
จะมาปรึกษาหรือจะมาขอเงินกันแน่ หน้าด้าน เลิกกับพรามไปตั้งนานแล้ว ยังมีหน้ามาขอแต่เงิน
นี่นะ เรื่องแค่นี้เองอะทำไมคุณไม่โทรมาหาผมอะ
เมียคุณบล็อกฉันทุกช่องทาง จะให้ฉันติดต่อคุณยังไงล่ะ
เรื่องเรียนอะคุณส่งเสริมลูกได้เต็มที่เลยนะถ้าลูกอยากเรียนอะก็ให้ลูกเรียนไป ส่วนเรื่องเงินอะคุณไม่ต้องเป็นห่วงผมจ่ายให้เอง เดี๋ยวผมโอนเงินให้หมื่นหนึ่งนะ
ข้าวตาไร่ชาวนา ข้าวใหม่หอมนุ่ม
เรียบร้อยละ
ขอบคุณนะ ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ ไม่รบกวนละ พี่โอ๊ตคะ ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ พี่ฝากให้ค่าขนมน้องเมย์นะ
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต กลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณโอนเงินให้มันตั้งหมื่นหนึ่งคุณต้องโอนให้ฉันด้วยสิ ไม่งั้นฉันไม่ยอมนะ
ผมโอนให้คุณละสองหมื่น
ไอ้ทาม ฉันถามแกจริงๆเหรอ แกคิดยังไงวะ ทิ้งลูกทิ้งเมียดีๆอย่างนา แล้วมาเอาผู้หญิงแบบเนี้ย แกโง่หรือเปล่าวะ เมียที่ดีเขาต้องส่งเสริมเรา ไม่ใช่ฉุดเราลงเหวแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้งานการไม่ทำวันๆผลาญแต่เงินของแก แกลองคิดดูดีๆนะ ถ้าวันหนึ่งแกไม่มีเงินให้เขา แล้วแกคิดว่าเขาจะยังอยู่กับแกไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่โอ๊ต แต่เท่าที่ผมดูปอเขาก็ดูรักผมดีนะ
รักแกดีงั้นเหรอ แกนี่มันโง่สิ้นดีไอ้ทาม เอาอย่างนี้ ฉันจะพิสูจน์ให้แกดู ว่าผู้หญิงคนนี้ เขารักแก หรือรักที่เงินของแกกันแน่
ที่รัก คุณเรียกฉันมาด่วน คุณมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ฉันเหรอ
ตอนนี้บริษัทผมกำลังมีปัญหา ขาดทุนมาสามเดือนแล้วอะ เงินเดือนพนักงานก็ยังค้างจ่ายตั้งหลายแสน แล้วก็ยังมีหนี้ที่ไปกู้แบงก์มาอีกตั้งหลายล้านอะ ผมอยากให้คุณขายรถที่ผมซื้อให้คุณ เอาเงินมาหมุนก่อนได้ไหม
จะบ้าเหรอ ขายรถ แล้วจะเจอรถที่ไหนขับมา ฉันไม่ขาย ปัญหาของคุณคุณก็แก้เองสิ
ถ้าอย่างนั้นก็คงเหลือวิธีเดียวนั่นแหละ คงต้องขายบริษัทนี้ให้กับพี่โอ๊ตอะ แล้วผมก็จะไม่เหลืออะไร กลายเป็นคนหมดตัว
นี่คุณกำลังจะหมดตัวเหรอ แล้วฉันจะอยู่กับคุณไปทำไมอ่ะ ฉันคงไม่ทนอยู่กับคนหมดตัวหรอก เราจบกันแค่นี้เหอะ
ไทม์ พี่โอโทรบอกฉันว่าบริษัทคุณกำลังมีปัญหาติดหนี้อยู่หลายล้าน ในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าล้านคุณเอาไปหมุนก่อนนะ
ห้าล้านเหรอนะ คุณเอาเงินมาจากไหนตั้งห้าล้านอ่ะ
ฉันขายบ้านแล้วอะได้เงินมาห้าล้าน
ขายบ้าน แล้วคุณกับลูกจะไปอยู่ไหน
เรื่องนั้นเอาไว้ค่อยคิด ขอแค่บริษัทที่คุณรักไปต่อได้ก็พอ
แกเห็นหรือยังไอ้ทาม ว่าใครที่รักและหวังดีกับแกจริงๆ
เดี๋ยวนะ นี่มันเรื่องอะไรกัน
ไอ้ทามมันไม่ได้หมดตัวหรอก แล้วบริษัทมันก็ไม่ได้ขาดทุนอะไร ฉันแค่อยากพิสูจน์ให้น้องชายฉันเห็น ว่าใครที่รักน้องชายฉันจริงๆไม่ใช่รักที่เงินของมัน แล้วเธอก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอไม่ได้รักไอ้ไทม์มันจริงๆแต่เธอรักที่เงินของไอ้ไทม์
วันนี้ฉันเห็นท่าแท้ของเธอแล้ว ตอนฉันมี เธออยู่กับฉัน แต่ตอนฉันหมด เธอกลับจะหนี เชิญเธอออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว
ที่รักคือคุณอย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดสิ เมื่อกี้อะฉันแค่ลองใจคุณเล่นเหมือนกัน ฉันรักคุณนะ ฉันรักคุณจริงๆนะ ฉันพร้อมที่จะไปอยู่เคียงข้างคุณ คอย support คุณนะที่รัก
เลิกตอแหลได้แล้ว ตระกูลฉันไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ สะใภ้คนเดียวที่ฉันจะรับ ก็คือนาคนเดียวเท่านั้น ออกไปจากชีวิตน้องชายฉันเนี่ยแล้ว
ขอบคุณนะครับพี่โอ๊ต ที่ทำให้ผมตาสว่างช่วยทำให้ผมไม่หลงคนผิดอีกต่อไป
นะ พี่รู้นะ ว่าแกยังรักไอ้ไทม์อยู่ และไอ้ไทม์เองมันก็คิดได้แล้ว พี่อยากให้แกสองคนกลับมารักกัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้ง เพื่อน้องเมย์ น้องเมย์จะได้มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์สักที
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต แต่ระหว่างฉันกับไทม์ เราเป็นได้แค่พ่อกับแม่ของลูกเท่านั้นแหละค่ะ
นะ ผมขอโทษ คุณให้โอกาสผมอีกครั้งนะ ผมยังรักคุณอยู่อะนะ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะนะผมสัญญา ว่าผมจะไม่หลงผิดอีก ถือว่าทำเพื่อลูกนะนะ
ก็ได้ ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง เพื่อลูก แต่ถ้ามีครั้งต่อไปอีก จะไม่มีคำว่าครอบครัวอีกต่อไป
ขอบคุณนะนะ
พี่ดีใจกับแกสองคนด้วยนะ ที่แกสองคนปรับความเข้าใจกันได้ แล้วกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้ง ไอ้ไทม์ รักษาโอกาสนี้ไว้ให้ดีนะ
ครับพี่โอ๊ต ผมสัญญาด้วยชีวิตเลยครับพี่
หลงผิดเพียงครั้งอาจพังทั้งชีวิต หลงคนคิดไม่ดีมีแต่เสียใจไม่รู้จบ อย่าปล่อยให้ความหลงชั่วคราว ทำลายคนที่รักเราตลอดไป
แม่ แม่ ไปโดนอะไรมาคะ
พี่โอ๊ตล่ะ
พี่โอ๊ตอยู่ข้างในน่ะ นั่งก่อนสิ
อืม
มาค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยถือ ค่อยๆนั่งนะคะแม่
เจ็บขาแค่เนี้ยสำออยอยู่ได้
ค่อยๆนั่งนะคะ
แม่ แล้วนี่ขาแม่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
พี่โอ๊ต ฉันเอาแม่มาส่งอ่ะฉันจะให้แม่มาอยู่ที่นี่
มาอยู่กับพี่เนี่ยนะ ก็แม่ช่วยแกเลี้ยงหลานอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็แม่ข้อเท้าพลิกอยู่กับฉันก็เป็นภาระ ไหนจะลูกฉันไหนจะแม่อีก อยู่กับพี่น่ะดีแล้ว
แม่ ข้อเท้าแม่พลิก แม่ไปโรงพยาบาลมาหรือยัง
แม่ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกลูก ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลก็ได้ ไปก็เสียเงิน พักสักสองสามวันก็คงหายเป็นปกติแล้วแหละ
นั่นสิ แม่ไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย
แม่ครับ ไปโรงพยาบาลเถอะ แล้วถ้าเกิดกระดูกแม่เคลื่อนเนี่ย จะทำยังไง อีกอย่างหนึ่ง แม่มีประกันอยู่แล้ว จะเสียเงินได้ไงล่ะ
ใครบอกว่าแม่มีประกัน เงินที่พี่ให้ฉันไปทำประกันให้แม่ ฉันเอาไปทำประกันให้ลูกฉันละ
ทำประกันให้ลูกแก แกคิดได้ไงเนี่ย ฉันให้เงินไปทำประกันให้แม่ แต่แกกลับเอาไปซื้อประกันให้ลูกเนี่ยนะ
ก็ลูกฉันมันซนนี่พี่ ใครจะไปคิดล่ะ ว่าแม่อายุเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะ มันจะล้มอยู่
ที่แม่เจ็บเนี่ย ก็เพราะว่าช่วยเลี้ยงลูกให้แก เนี่ยเป็นความผิดแก แกต้องรับผิดชอบ
บ้านพี่ก็มีฐานะนี่ ดูแลแม่แค่เนี้ย ไม่ได้หรือไง ฉันต้องเลี้ยงลูกอีกทำงานบ้าน ฉันก็เหนื่อยนะ
พอได้แล้ว เป็นพี่น้องกันแท้ๆ จะคิดเล็กคิดน้อยกันทำไม หรือว่าพวกแกสองคนพี่น้องจะเกี่ยงกันดูแลแม่
แม่ครับ ผมจะทำอย่างนั้นได้ไงล่ะ นี่แม่ผมทั้งคนนะ เอาเป็นว่า ผมกับแพนเนี่ย จะช่วยกันดูแลแม่เอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไปโรงพยาบาลก่อนนะแม่นะ
ดี ฉันจะได้สบาย ฉันจะได้ไม่ต้องมีภาระเพิ่ม
โอ๊ต ดูซิขาแม่ดีขึ้นเยอะเลย เวลาเดินก็ไม่ปวดแล้ว
แม่ครับ แม่กระดูกเคลื่อนนะครับหมอบอกให้แม่พักฟื้นตั้งสี่เดือน แม่ยิ่งอายุเยอะ แม่ต้องพักฟื้นให้นานๆนะครับ
ไปนั่งก่อนนะคะแม่
แม่ค่อยๆเดินครับ
ต่อไป แม่ต้องระวังให้มากกว่านี้นะคะ
จ้าลูก เออโอ๊ต วันนี้ไปส่งแม่ไปบ้านน้องแกหน่อยนะ
แม่จะไปทำไมอ่ะ แม่ยังไม่หายดีนะ แม่อยู่ที่นี่แหละ ผมกับแพนก็ดูแลแม่อยู่นะ
แม่หายดีแล้ว แม่อยากไปช่วยน้องแกเลี้ยงหลาน อีกอย่างแกขับรถไปส่งแม่ แม่จะได้แวะซื้อของดีๆไปฝากน้องแก น้องแกอยู่บ้านนอกอะไม่ค่อยได้กินของอะไรดีๆหรอก
แม่จะไปห่วงนามันทำไม นามันเคยรักเคยเป็นห่วงแม่บ้างไหม ที่มันเอาแม่ไปอยู่ด้วยเนี่ยเพราะมันอยากให้แม่ช่วยเลี้ยงหลาน
แกพูดอะไรของแก นามันก็รักแม่ไม่แพ้แกหรอก
แม่คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ ถ้าแม่คิดอย่างนั้นเนี่ย ผมจะพิสูจน์ให้แม่ดู แม่คอยดูแล้วกัน
แม่ พี่โอ๊ตโทรบอกฉันว่าแม่หายดีแล้ว ฉันมารับแม่กลับบ้านจ้ะ อ้อพี่โอ๊ต ฉันขอเงินสักสองหมื่นสิ ฉันจะเอาไปทำประกันให้แม่อะ
ทำประกันให้แม่ ใช้เงินทั้งสองหมื่นเลยเหรอ
แหมพี่ แม่เพิ่งหาย ฉันจะเอาไปซื้อของบำรุงให้แม่ไม่ได้เลยหรือไง ฉันกะจะเอาเงินไปซื้อนมซื้อเสื้อผ้าให้ลูกฉันด้วย อีกอย่าง พี่เป็นลูกคนโต ของเงินแค่เนี้ยพี่จะไม่ให้เลยหรือไง
ใช่ ฉันเป็นลูกชายคนโต แต่ฉันไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง ธุรกิจพี่ก็ออกจะใหญ่โต ของเงินแค่เนี้ย พี่ไม่คิดจะให้เลยหรือไง พี่ไม่กลัวชาวบ้านเขาเอาไปนินทาเหรอ
คนที่ควรกลัวชาวบ้านนินทาคือแกต่างหาก แม่ช่วยแกเลี้ยงลูก แต่พอแม่ป่วย แกกลับผลักไสไล่ส่งแม่ แต่พอแม่หาย แกจะมารับแม่ไปอยู่ด้วย นี่ฉันต้องดูแลแม่จนแม่หาย และให้ไปเป็นคนรับใช้แกงั้นเหรอ แถมยังมาต้องมาขอเงินฉันอีก แบบนี้มันใช้ได้เหรอนะ
พี่โอ๊ต พี่พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ ฉันต้องเลี้ยงลูก ฉันก็เหนื่อยนะ แม่ไม่สบาย ให้มาอยู่กับพี่อ่ะ มันก็ถูกแล้วนี่ แล้วอยู่กับฉัน ก็เป็นภาระ
นะ แม่เลี้ยงแกกับฉันมา แม่ไม่เคยคิดว่าแกกับฉันเป็นภาระ แต่พอแม่ป่วย แกกลับมองแม่เป็นตัวภาระงั้นเหรอ
เลิกเถียงกันได้แล้ว แม่ไม่ไปไหนทั้งนั้น แม่จะอยู่บ้านหลังนี้ แม่จะอยู่กับโอ๊ตกับแพน
นี่แม่พูดบ้าอะไรของแม่เนี่ย ฉันเป็นลูกสาวแม่นะ แม่ต้องกลับไปช่วยฉันสิ แม่เล่นย้ายข้างอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้เลยนะแม่
ย้ายข้างอะไรกัน แม่ตาสว่างแล้วต่างหากอ่ะ
นะ เราเป็นลูก เราต้องช่วยกันดูแลรับผิดชอบพ่อแม่ ไม่ใช่พอพ่อแม่ป่วย ก็โยนให้ลูกอีกคนดูแล ถ้าแกยังทำหน้าที่ลูกที่ดีไม่ได้ แกก็อย่าหวังจะเอาแม่กลับไป แล้วแกก็กลับบ้านแกไปซะ สำนึกได้เมื่อไหร่ แกค่อยมาเจอแม่
เออ ไม่อยากกลับ ก็ไม่ต้องกลับ งั้นก็อยู่นี่ไปจนตายเลยแล้วกัน ฉันจะถือว่าฉันไม่มีแม่อย่างนี้
ไม่เป็นไรนะแม่ แม่อยู่กับผมนะ อยู่ที่นี่ แม่ยังมีผมนะ แม่ยังมีผมยังมีแพนนะ อยู่ด้วยกันนะแม่นะ